สวัสดีค่ะ มาพบกับเราในช่องพังอรทัยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวน้องอรทัยจ้า มาดูมาดูสาวน้อยอารมณ์ดีเมื่อพ่อไม่อยู่นะคะ <laughs> เมื่อพ่อไม่อยู่อารมณ์นี้ก็ตามมา ว้าวเป็นไงเป็นไงคะแม่แม่ เป็นไงคะ ไอ อารมณ์ดีแต่เช้าเลยนะคะ พ่อไม่อยู่นะคะพ่อไม่อยู่ พ่อไม่อยู่แต่เช้าเลยนะคะเอาความสามารถที่จะเอา เอาเอาเอาเห็นไม่กวดแล้ววันนี้ เห็นไม่กวาดแล้ว เห็นไม่กวาดแล้วจ้าแม่แม่ ล่าสุดจะไม่กวาดมาเล่น <laughs> พ่อไม่อยู่นะคะพ่อไม่อยู่ นี่นะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็ราบหมดแล้ว ราบจริงๆเลยนะคะแม่แม่ ราบจริงๆเลยนะคะดู <laughs> นิ่งนี่ไม่ใช่อะไรนะคะนิ่งนี่คือ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาออกความคิดก่อนนะคะว่าเราจะเล่นกลแบบไหนดีนะคะอ่าในวันนี้เราเราจะเล่นกลกันแบบไหนดีว่างั้น <laughs> สุดยอดเลยนะคะสุดยอดเลย <laughs> พ่อไม่อยู่เล่นกลแต่เช้าเลยนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะ ดูค่ะดู นี่เอามาโชว์นะคะมาดูน้องอรทัยโชว์มายากลแต่เช้าเลยนะคะแม่แม่ <laughs> เอาแล้วเอาแล้วแม่แม่ค่ะมึงเอาเด้อบัดนี้ เอ้ย ไอ้ยา ไอ้ยาไอ้ยา เอ้ยหยุดหยุดเลยอีกำบังกำบัง กำบังก่อน นี่ลิ้นเสก <laughs> อ่าเจ้าคือเก่งแถววะ ฮะ เอ้ยดินเสกก็มานะดินเสกก็มา <laughs> นี่เมื่อพ่อไม่อยู่ไอ้อารมณ์ก่อนลบก่อนนี่เขามีกำบังนะเนี่ยนี่เห็นไหมแม่แม่นี่นะคะหนูมีกำบัง เดี๋ยวใช้กำบังก่อน <laughs> เดี๋ยวใช้กำบังก่อนเด้อ ใช้กำบังก่อนนะคะแม่แม่ อีมีมีที่หลบอ่ามีที่หลบภัยแล้วนะคะมีที่หลบภัยแล้ว เอาเล่นไปเล่นมา เอา เอาได้บ่นั่นขาหลังนั่น <laughs> ดูค่ะแม่แม่ เอาขาไปพันโซ่แล้วล่าสุด ดูดูเล่น โอ้ย คักขนาด <laughs> พุ่นอะพุ่นอะ เออ <laughs> นี่มันเขี้ยวมันเขี้ยวน้องไทยบอก มันเขี้ยวจัง นี่มันเขี้ยวแม่ <laughs> ไอ้ดูท่านี้ดูท่านี้ก่อนนี่ ดูท่านี้ก่อนนะแม่แม่ <laughs> อ้าวบัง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 มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เราต้องบัง <laughs> ดินเสกนะคะ ทุกคนดินเสก เอ๊ะไม่ธรรมดานะเนี่ยร้ายเหมือนกันนะเนี่ย อ่ามาดูมาดู เมื่อพ่อควานไม่อยู่นะคะ เมื่อพ่อควานไม่อยู่อ่ามาดูช้างน้อยตกมันกัน มาดู ช้างน้อยคึกคักอีกแล้วนะคะ พ่อไม่อยู่หนูล่าเริงนะคะ <laughs> เออพ่อไม่อยู่หนูล่าเริงจ้าน้องว่าไทยเก่าไว้นะคะแม่แม่อ่าพ่อไม่อยู่หนูก็ล่าเริงสิคะ คำสุภาษิตเขาบอกไว้น้องไทยบอก <laughs> เอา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  เอา <laughs> เอา ไม่เล่นนะไม่เล่นนะ ดูค่ะล่าสุดเล่นสู้แล้วจ้าแม่แม่ อ่า <laughs> มาแล้วเจ้าหน้ามาแล้วลบ อ่าหลบก่อนหลบก่อน อี เห็นไหมแม่แม่เห็นหนูหลบน้องอไทยก็จะโยนไม่แรงนะเห็นหนูหลบเดียวจะโยนไม่แรงอีนี่นี่ความสามารถจะเอาไม้กวาดมาเล่นแล้วจ้า นี่ ความสามารถจะเอาไม้กวาดมาเล่นแล้วนะคะแม่แม่ เออ ล่าสุดจะเอาไม้กวาดมาเล่นแล้วนะคะ เฮ้ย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  อย่าอย่าอย่า ฝุ่นตลบจ้าแม่แม่ฝุ่นตลบแล้วนะคะ ฝุ่นตลบจ้าล่าสุดฝุ่นตลบนะคะ โอ้โหสุดยอดไปเลย อะไรจะเก่งขนาดนั้นดูนะคะดู ดูค่ะดู นี่ ไม่ใช่แค่ อ่าความสามารถหนูเยอะอย่างเดียวนะคะ หนูยังสามารถแบบว่าอ่า เวลาพ่อควานไม่อยู่นะคะ ก็ จะเล่นกลเนาะจะเล่นกลให้กับแม่ๆได้ <coughs> รับชมกันนะเล่นกลให้กับแม่ๆได้รับชมกันนะคะแม่ๆ <laughs> สุดยอดนางเนาะ สุดยอดความสามารถนางมากๆเลยนะ พื้นที่ราบหมดแล้วหนู เอ้ยดูพื้นที่ราบหมดแล้วลูก ทำไมวันนี้คึกแต่เช้าจังเลย ดีใจเหรอ พ่อไม่อยู่ดีใจเหรอ พ่อไปตัดหญ้านะคะ วันนี้ไปตัดคนเดียว <laughs> วันนี้ไปตัดคนเดียวค่ะแม่แม่ เลยปล่อยให้หนูน้อยล่าเริงนะคะ คนเดียวเลยนะคะ พ่อไม่อยู่หนูก็เลยล่าเริงนะคะโอ้เอาเอาตูดขี่ฟ้าแล้วมานี่แม่แม่ค่ะเอ้ย ดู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 นี่มีเลนโซ่ด้วยเลนโซ่ด้วยเอ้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 ยเอาเลยเอาเลย <laughs> เฮ้ยมาเล่นแรงนั่นน่ะ <laughs> เอาปลดออกมาเออเอาโอ้ปะปะปะ <laughs> จุบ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 เอ้ยเฮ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 ้ยเอ้ยอายานี่ นี่ <laughs> อ้ายหลบหลบ หลบแล้วนะหลบแล้ว แม่หนูหลบแล้วนะคะอีที่กำบังก็ไม่อยู่นะคะล่าสุดที่กำบังก็ไม่อยู่โดนรถเขาเลยนะคะ เฮ้ย เต็มเลย เต็มคาราเบลมาเลยนี่ เต็มคาราเบลเต็มคาราเบล เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหลบก่อนตั้งหลักก่อน ไถไถไถ นี่รถไถไม่ต้องนะคะ ไอ้มีกำบังผ้าสแลมแต่ว่าในบ้านนี่เต็มไปหมดเลยนะคะแม่แม่ อ่า เต็มไปหมดแล้วดินนะคะ ดิน ดินเต็มไปหมดแล้ว <laughs> อีก้อนใหญ่ด้วยไอ้ยา <laughs> ก้อนใหญ่ด้วยแม่แม่ก้อนใหญ่ด้วย <laughs> เอ้ยก้อนใหญ่ด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสาเฮ้ยเสา เฮ้ยเสาล่าสุดเสา แม่จ๋า อารวาสเสาแล้วจ้าล่าสุดอารวาสเสาแล้วนะคะ ไม่เอาไม่เอา อีล่าสุดเสาเสา ล่าสุดเสาค่ะแม่แม่อีหยะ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  โอ้เอา โอ้ เล่นสนุกเลยนะ เล่นสนุกเลยนะ ไม่แคร์ใครด้วยตอนนี้ เออไม่แคร์ใครด้วยนะคะไม่แคร์ใครด้วย ไม่ยอมแคร์ใครด้วยนะคะ นี่สุดยอดสุดยอด สุดยอดไปเลย ว้าวว้าว เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว พอแล้วลูกพอแล้ว ดูนะแม่แม่พอแล้วลูกพอแล้ว หลุดโซ่เดี๋ยวตามหาไม่เจอนะคะ โอ้ยเนาะ อารมณ์ดีร่าเริงแจ่มใส โอเคนะคะแม่แม่ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่พรขออนุญาตอ่าหยุด จะหยุดคลิปอยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยมาเร็ว โอเคนะคะแม่แม่ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะขออนุญาตลงคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะมาแรงมากแม่แม่สู้ไม่ไหวแล้วสู้ไม่ไหวแล้วสู้สาวน้อยไม่ไหวแล้วนะคะตอนนี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะคะให้กับครอบครัวเราด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ